สวัสดีค่ะนักเรียนป.1 ที่รักทุกคนพบกับคุณครูมาลีในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ประวัติศาสตร์หนังสือเล่มนี้เนาะเจอกันอีกแล้วครูไปสอนหน่วยที่5นะคะคลิปนี้ยังอยู่ที่หน่วยที่5ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ไปหัวข้อเรื่องที่2นะเรื่องที่2สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะตอนแรกเขาเป็น โดยนางสาวมาลีตั้งธรรมคุณครูมาลีค่ะ โรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเราเรียนแหล่งวัฒนธรรมนะหัวข้อที่1คือแหล่งวัฒนธรรม นะก็แยกออกเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน แล้วก็แหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนา แล้วก็ 1.1.2 แหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนซึ่งเราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้ว นะคะไปบทที่2 1.2 ก็คือคุณค่าและความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมอันนี้คือหัวข้อที่1แหล่งวัฒนธรรมครั้งที่แล้วเราเรียนไปคลิปที่แล้ว พอมาคลิปนี้ คลิปที่นี้เราเรียนหัวข้อที่2อันนี้หัวข้อที่1นะอันนี้หัวข้อที่2สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของเรา นะคะก็จะแยกออกเป็น 2.1 ตัวอย่างสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่น นะ แล้วก็ 2.1.2 ข้อ 2 ก็คือคุณค่าและประโยชน์ของสิ่งต่างๆในท้องถิ่นโอ้ตัวหนังสือเยอะแยะจังเลยจำกันได้ไหมเนี่ยนักเรียนขา นะบทนี้เขาแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ แล้วก็จะแยกออกเป็นหัวข้อย่อยนะคะแต่ละหัวข้อก็จะแยกออกไป นะคะ 2.1 ตัวอย่างสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นก่อนไป เลยนะ เราจะแยกออกเป็น 2.1 ตัวอย่างสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะท้องถิ่นใครท้องถิ่นมันนะคะไอ้ท้องถิ่นท่านเนาะท้องถิ่นใครท้องถิ่นท่านนะ จะแยกออกเป็นอีกว่าในแต่ละท้องถิ่นจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นนั้นๆอย่างท้องถิ่นของเราเราก็มีหลวงปู่ปานเนาะโมแห่เรือหลวงปู่ปานออกไปที่ปากชาย อ่าวไทยวันนี้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเป็นสิ่งที่มีความเป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะต่อไปหัวข้อที่2คุณค่าและประโยชน์ของสิ่งต่างๆในท้องถิ่นนะคุณค่า อันนั้นจะมีคุณค่าไหมเนาะแปลว่าสถานที่วัฒนธรรมประเพณีและสิ่งต่างๆในท้องถิ่นถือเป็นสิ่งสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นๆ ทุกคนก็ควรช่วยกันดูแลรักษาและไม่ทำลายก็ประมาณว่า รักษาขนบธรรมเนียมการแห่หลวงปู่ปานไป ปาก อ่าวไทยนั่นเองเนาะเขาบอกเล่าของ ท้องถิ่นของเรานะคะ อ่ะต่อไป ในหนังสือเขาจะมี ความภาคภูมิใจของเขาคือปราสาทเมืองสิงห์ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีนี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เขาจะภูมิใจของเขามากเลยนะคะนี่ของจังหวัดกาญนะคะไม่ใช่จังหวัดเรานะคะหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ปราสาทเมืองสิงห์ค่ะ เมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีไม่ใช่เมืองสิงห์บุรีเนาะเป็นของจังหวัดกาญจนบุรีนะรูปร่างอย่างนี้ ปราสาทสร้างไว้ตั้งนานแล้วนะ ก็เป็นโบราณสถานซึ่งนี่ค่ะเยอะแยะเลย ผู้คนเป็นความภาคภูมิใจของชาวกาญจนบุรีนะ ต่อไปมีอะไรอีก พระปฐมเจดีย์อันนี้ภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครปฐม นะสมัยโบราณเป็นอย่างนี้ค่ะถนนตรงนี้ยังไม่ค่อยดีเลยมีคนก็เดินเดินเดินไปท่องเที่ยวกันไปนะ ตรงนี้ก็ยังไม่เจริญนะถนนหนทางก็ยังไม่ค่อยจะ เจริญนัก ต่อมาปัจจุบันก็ได้รับการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ก็มีประตูมี ขึ้นไปนะกระไดขึ้นไปนะนี่ตอนกลางคืน สีสันนะมีแสงไฟงดงามนะคะ รอบๆก็จะมีร้านอาหารเนาะตรงร้านข้างหน้า ขายของกินของรับทานเยอะแยะเลยนะถ้าใครได้ไปนะคะไปต่อไป ความภาคภูมิใจต่อไป พระพุทธไสยาสน์วัดขุนอินทรประมูลของจังหวัดอ่างทองอันนี้ความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นพระนอนสมัยโบราณนะตรงนี้อาจจะมีหลังคาสมัยก่อนเนาะมันพังลงมาเหลือแต่เสากระโดด ไม่ใช่พระนอนกลางแจ้งอย่างนี้เนาะสมัยโบราณก็คงจะ มีหลังคามุงด้วยนะคะไปต่อ ไปต่อไปต่อ ประเพณีผีตาโขนอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาวเลยค่ะแต่งตัวน่ารักมาก น่ากลัวเด็กบางคนก็กลัวนะคะมีหลายรูปแบบอันนี้ครู ก็สงสัยประเพณีนี้คืออะไรนะคะ ต้นกำเนิดของผีตาโขนกล่าวกันว่าการแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรและนางมัทรีเดินทางออกจากป่า กลับสู่เมืองนะคะบรรดาผีป่าหลายตนและสัตว์นานาชนิด อะไรรักจึงพากันแห่แหนแฝงตัวแฝงตนมากับชาวบ้าน เพื่อมาส่งทั้งสองพระองค์กลับเมืองเรียกกันว่า ผีตามคน หรือผีตาขน จนกลายมาเป็นผีตาโขนอย่างในปัจจุบัน นะ นี่คือประวัติของผีตาโขนจังหวัดเลย เนาะ แล้วปัจจุบันเขาก็แต่งหน้าอันนี้กระติบกระติบส่วนมากเขาจะเป็นกระติบข้าวเหนียวมาทำแล้วก็ทำหน้ากากผีอย่างนี้นะสวยงามนะคะสีสันก็วาดรูปภาพสวยงาม ความภาคภูมิใจของจังหวัดเลยค่ะ ทีนี้ต่อไปมีวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ววัดพระแก้วสวยงามมากเลยนี่นะคะ วังเลยค่ะ นี่นะคะวัดพระแก้ว อยู่ในกรุงเทพมหานครนะหน้าวัดพระแก้วก็จะมียักษ์ค่ะรูปยักษ์เฝ้าประตูวัดนะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีชื่อเต็มๆเนาะไปต่อเลยภูมิใจมากของจังหวัดเราจังหวัดกรุงเทพมหานครนะ ต่อไป พระพุทธชินราชอันนี้เป็นความภาคภูมิใจ ของจังหวัด ชาวจังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราชนี้ ว่ากันว่าเป็นพระ พุทธรูปที่สวยงามที่สุดในโลกอยู่ในโลกเลยสวยที่สุดในโลกนะคะ ผู้คนเข้าไป กราบขอพรเยอะแยะเลยประมาณนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจของชาวพิษณุโลกมาก ต่อไป ไม่มีการบ้านนะคะการบ้านของเราไม่มีเนาะ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็เข้าใจเรื่องราวไปก่อนไม่มีการบ้านนะคะรอบนี้ ไม่ได้ส่งงานคุณครูค่ะ อันนี้คลิปนี้คง จบลงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ